เรือ USS Somerset หรือเรือขนส่งสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพสหรัฐอเมริกา ถูกส่งมายังประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมฝึก Cobra Gold 2024 โดยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 กำลังพลฝึกของกองทัพไทย สหรัฐ และชาติพันธมิตรได้เข้าร่วมฝึก Cobra Gold 2024 ณ ฝูงบิน 201 กองบินทหารเรือกองเรือยุทธการที่จังหวัดระยอง การฝึกใช้ระยะเวลา 12 วันตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์จนถึง 8 มีนาคม ซึ่งมีกำลังพลหลักจำนวน 7 ประเทศได้แก่ ไทย สหรัฐ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี และมาเลเซีย ซึ่งยังมีประเทศที่เข้าร่วมฝึกเพิ่มเติมในโครงการช่วยเหลือประชาชนจำนวน 2 ประเทศ ได้แก่ จีน และอินเดีย โดยยังมีประเทศที่เข้าร่วมฝึกเพิ่มเติมในการควบคุมและบังคับบัญชาการอีกหนึ่งประเทศคือออสเตรเลีย การฝึกรวมทั้งสิ้นจำนวน 30 ประเทศ โดยมีกำลังพลจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมฝึกจำนวน 9,590 นาย การฝึกร่วมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลที่เข้าร่วมฝึก ทั้งในส่วนของกองทัพไทยและกองทัพชาติพันธมิตร โดยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ความชำนาญ และเทคโนโลยีทางการทหาร สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พาชมเรือ USS Somerset ใช้รหัส LPD 25 เรือ USS Somerset ชั้นอันโตนิโอ ตั้งชื่อตามเคาน์เตอร์ซัมเมอร์เซตรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้โดยสารที่เสียชีวิตบนสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 93 เป็นเหตุการณ์ 911 ในขณะที่กำลังถูกผู้ก่อการร้ายจี้บนเครื่องบินเพื่อให้ไปชนตึก World Trade Center แต่ถูกผู้โดยสารขัดขวางไว้ทำให้เครื่องบินเบี่ยงเบนไปตกในเมืองสโตนีครีกในเขตซัมเมอร์เซตรัฐเพนซิลเวเนีย ทำให้มีผู้เสียชีวิต 40 คน เจ้าหน้าที่บนเรือเผยว่าเรือสหรัฐลำนี้เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของวีรบุรุษเหล่านั้นที่ยืนหยัดต่อสู้อย่างกล้าหาญบนเครื่องบินเที่ยวที่ 93 ชิ้นส่วนของเครื่องบินดังกล่าวนำมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างบนเรือลำนี้อีกด้วย มันเป็นเรือของกองทัพเรือลำที่ 4 ที่เข้าประจำการในกองทัพเรือสำหรับคลาสนี้ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2009 โดยบริษัท เอวันเดลชิปยาร์ดและเริ่มเปิดตัวเมื่อ 14 เมษายน 2012 มีระวางขับน้ำ 25,000 ตัน ตัวเรือมีขนาดความยาว 208 เมตร 50 เซนติเมตร กว้าง 31 เมตร 90 เซนติเมตร ฐานเรือกินน้ำลึก 7 เมตร ตัวเรือมีความสูงเท่าตึก 7 ชั้น ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 ตัว คอยเพียวสติ๊ก ควบคุมเพลา 2 ตัว ให้พละกำลังสูงสุด 40,000 แรงม้า และผลิตกระแสไฟ 30 เมกะวัตต์ ทำความเร็วคงที่ 22 นอต หรือประมาณ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีการติดตั้งอาวุธบนเรืออย่างปืนใหญ่ Bushmaster 2 ขนาด 30 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอกสำหรับการป้องกันภัยคุกคามบนผิวน้ำ เครื่องยิงขีปนาวุธ Rolling Airframe Missile จำนวน 2 เครื่องสำหรับการป้องกันทางอากาศ USS Somerset ใช้ในการลำเลียงพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนัก CH-53E รถลำเลียงพลหุ้มเกราะ รวมถึงเรือสะเทินน้ำสะเทินบก มาพร้อมกับเรือ USS Somerset เข้ามาเทียบท่าอย่างประเทศไทย การซ้อมรบในครั้งนี้ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทย สหรัฐ รวมไปถึงชาติพันธมิตร ที่ช่วงระยะหลังมานี้สหรัฐห่างเหินกับกองทัพไทยมากขึ้น การตอกย้ำของการฝึกเพื่อให้มั่นใจว่าชาติพันธมิตรอย่างไทยนั้น คือประเทศที่มีความสำคัญต่อจุดยุทธศาสตร์ของชาติมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานการณ์โลกแสนยานุภาพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ